สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน การลบเงาสะท้อนนะครับ สังเกตที่ ก้นถ้วยไม้นะครับ มันจะมีเงาขาวๆอยู่ มันดูแล้วก็ไม่สวยงามนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ใช้ ตัวนี้นะครับ ตัด ตัดอีกแล้ว ตัดข้างบนนะครับ ตัดเลย อ่าแล้วก็ Ctrl J นะครับ จะได้ layer อันที่เราตัดไป เสร็จแล้ว Ctrl T ครับ คลิกขวา กลับด้านครับ แล้วก็ลากลงข้างล่าง ก็ดูลายไม้นะครับ มันต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันก็ หมุนมันนะครับ Ctrl T นะครับ ถ้ามันยังไม่ตรงอีกก็ คลิกขวานะครับ เลือก Warp ลากให้มันตรงกันเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ เราใช้ยางลบลบนะครับ ก็ ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ หัวใหญ่ๆหน่อย ซูมเข้าไปครับ ปรับขนาดหัวให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลองลบๆดู ลบตามขอบที่เราตัดมานะครับ ลบให้มันเห็น เส้นที่ก้นนะครับ แต่ไม่ต้องลบถึงเงา ลบ ลบไปเลย ตรงกลางด้วยนะครับ ลบบางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะ ได้ความมืดของอีกฝั่งหนึ่งมาด้วยแล้วก็ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ให้มันสว่างขึ้น ลากไปลากมานะครับ ไหนมืดก็ ลากไป แค่นี้นะครับน่าจะพอได้ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ